จิลังติฏฐตุอภิธัมโมโลกัสมิง ขอพระอภิธรรมจงสถิตสถาพรในโลกตลอดกาลนาน ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันเวลาที่ผ่านไป ราตรีที่ล่วงเลยไป ชั้นแห่งวัยเราก็ล่วงเลยไป พูดให้ฟังง่ายๆก็คืออายุที่เราได้คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเรานะ ถ้าเรามีโอกาสอย่าได้ปล่อยกาลเวลาให้ล่วงเลยโดยที่เราไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรกัน อย่างน้อยอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ เราควรจะได้ดูแลเอาใจใส่ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะ แต่ถ้าเกิดว่า อยู่ใกล้พระสงฆ์ ก็ควรจะดูแลสอบถามดูพระคุณเจ้าค่าน้ำเป็นอย่างไร ค่าไฟพอใช้จ่ายไหมถามท่านบ้างนะญาติโยมนะ บางทีเราเลี้ยงแต่กายใส่แต่บาตรบางทีค่าน้ำค่าไฟ เป็นยังไงหลวงพ่อ ชอล์กเขียนกระดานยังพอมีอยู่ไหม หรือปากกาไว้บอร์ดที่สอนหนังสือตอนนี้ยังต้องการอยู่หรือเปล่า เราต้องถามท่านบ้างนะ หรือว่ากระแสไฟฟ้าเดือนนี้พอหรือเปล่า คือเป็นการให้กำลังใจเป็นการสนับสนุนเป็นการสร้างทางบุญ อันนี้เราก็ต้องทำหลายๆจุด เทศกาลงานบุญเราก็ทำไปตามหน้าที่ ความดีเราก็ต้องรักษาภาวนาเราก็ต้องเจริญกัน ก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์อย่างน้อยพาลูกพาหลาน นั่งไหว้พระเนี่ยอาตมาเห็นคุณยาย เวลาตอนเย็นๆท่านจะนั่งไหว้พระหลานน้อยก็มุดหัวเข้าไปนั่งในวงแขนที่ท่านประนมมือ แกก็หลานน้อยก็แหงนหน้ามองดูหน้ายายว่ายายยายทำอะไร คุณยายก็พูดด้วยจิตเมตตาว่ายายกำลังไหว้พระลูก เอาไหว้พระนะหลานๆมันก็ทำกัน ในที่สุดหลานๆน้อยรีบเห็นคุณยายไหว้พระ ก็พากันรีบกินข้าวรีบอาบน้ำไปไหว้พระร่วมกับคุณยายร่วมกับคุณตา นี่โบราณท่านบอกว่าทำดีเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างลูกทำถูกเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างหลาน สิ่งอะไรที่มันชั่วช้าเร็วทรามสามานอย่าไปทำให้ลูกหลานได้รับรู้กัน นี่เป็นวิธีการ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าพ่อแม่เป็นแบบพิมพ์เป็นแบบอย่างของลูกของหลาน ในบ้านครูบาอาจารย์เป็นแบบอย่างทางธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องพระอภิธรรมนะพระอภิธรรม คือธรรมที่เป็นของจริงเป็นสัจธรรมทำไมเราต้องมาพูดมา ฟังเรื่องพระอภิธรรม พระอภิธรรมนี้ถ้าเราจะจำแนกแยกให้เราเข้าใจแล้วพูดง่ายๆก็คือจะไม่ทำให้เราหลงตัวเอง หลงยังไงญาติโยมบางท่านก็จะถาม จริงๆถ้าคนไม่ได้เรียนรู้เนี่ยส่วนมากจะสงสัยตัวเอง แล้วก็ยึดตัวเองเข้าใจตัวเองผิด แต่ถ้าเราศึกษาพระธรรมคำสอนศึกษาพระอภิธรรม อันเป็นของจริงท่านเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าพระปรมัตถธรรม พระปรมัตถธรรมคือธรรมที่เป็นของจริง ของจริงคือเรื่องของจิต ของจิต เรื่องจริงของจริงคือเรื่องของรูป จิตหรือเจตสิกที่มันปรุงแต่ง จิตมันมีทั้งกุศล จิตมันมีทั้งอกุศล กุศลพูดภาษาพระ พูดภาษาวัดพูดภาษาบ้านเขาเรียกว่าบุญ แปลว่าเครื่องชำระใจนะอัตโนสันตานังปุนาติโสเทติติปุญญัง ทำสิ่งใดที่ไปชำระจิตใจของบุคคลให้สะอาดผ่องใส ทำนั้นท่านเรียกว่าบุญ แต่ถ้าเป็นบาป บาปท่านเรียกว่าอกุศลบาปในเป็นภาษาพื้นบ้าน อย่าฆ่าสัตว์นะลูกบาปนะอย่าลักของกันนะลูกบาป อย่าด่ากันนะลูกนะบาปเนี่ยพ่อแม่สอนลูกสอนหลานอย่านะลูกนะบาป เห็นพระมาแล้วนั่งลูกอย่าไปใกล้พระประเดี๋ยวบาปเนี่ย คือสอนลูกสอนหลานให้ว่านอนสอนง่าย คำว่าบาปก็คือธรรมที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองเร่าร้อน ภาษาพระท่านเรียกว่าอกุศล อกุศลอกุศละกุศะแปลว่าความแปลว่าคมหรือกล้า อกุศละก็แปลว่าไม่คมไม่กล้านะ อกุศลแปลว่าธรรมที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ขุ่นมัวนั่นเขาเรียกว่าอกุศลาหรืออกุศล ให้ผลเป็นทุกข์ทุกข์ใจภายหลังด้วยนะ อกุศลนี่ท่านว่าเป็นคติธรรมคำกลอนว่า บาปอกุศลให้ความทุกข์อยู่เบื้องหลังให้ความผิดหวังเป็นไปในเบื้องหน้า แต่ถ้าเป็นบาปแล้วถ้าเป็นบุญแล้ว บุญหรือกุศลน่ะมีความอุ่นใจเป็นเบื้องหลังแล้วก็มีความสมหวังเป็นไปในเบื้องหน้าเราจะเอาอะไรเราจะเอาความผิดหวังหรือจะเอาความสมหวัง เราก็นึกก็คิดกันเพราะฉะนั้นเรียนธรรมะแล้วมันจะวางใจถูกไม่หลงตัวเองไม่เข้าใจผิด คนที่ไม่เข้าใจตัวเองหลงตัวเองเขาเรียกว่าเดินหลงทาง ถ้าเราเดินหลงทางมันก็เป็นทุกข์ หลักธรรมะท่านเรียกว่าอัตตานะพระพุทธเจ้าสอน อัตตาแปลว่าตน ตนนี้มีสองส่วน ส่วนกายกับส่วนใจเนี่ยคนมีสองส่วนใหญ่ๆนะส่วนกายกับส่วนใจ แต่ว่าโดยอันนี้ว่าโดยพระสูตรนะกาย กับใจแต่ถ้าสำนวนพระอภิธรรมกายเขาเรียกว่ารูป ส่วนจิตใจคือความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเขาเรียกว่านาม นี่สำนวนพระอปรมัตถธรรมนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาศึกษาเรื่อง ความจริงของรูปของนามนี่แหละที่บอกเบื้องต้นบอกว่าศึกษาพระอภิธรรมศึกษาเรื่องอะไรศึกษาเรื่องกายเรื่องจิตศึกษาเรื่องรูปเรื่องนาม เมื่อศึกษาให้รู้ตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะไม่หลงผิด หลงผิดว่าไปยึดกายว่าเป็นเราเนี่ย เป็นเรายังไงเอาเวลานั่งใช่ไหม นั่งคือกายเวลานั่งคือกายนั่งเวลานั่งเป็นทุกข์คือกายทุกข์มันเลยถอนคำว่าเราออกไปนี่ถ้ารู้ถูกต้องเป็นอย่างนี้ เวลาความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเขาเรียกว่านาม นามนี้ไม่ใช่เรามันเป็นจิต นะมันเป็นจิตมันเป็นนามไม่ใช่เราเวลาจิตเป็นทุกข์ เราเข้าใจว่าโอ้นี้ความทุกข์เกิดขึ้นมันเป็นโทสะนี่เราจะรู้เข้าใจไปอย่างนี้เลย ไม่ยึดผิดเมื่อจิตไม่ยึดผิดมันก็วาง เมื่อเราวางจิตมันก็ว่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องจิตก่อน อกุศลจิตเป็นลำดับแรกนะ วันก่อนอาตมาก็สาธยายให้สาธุชนได้ทราบว่าจิตของคนเรามันมีมากมายถึง89หรือ121แต่เมื่อว่าโดยสภาวะความเป็นไปของหน้าที่ของจิตแล้วมันก็มีสภาวะอย่างเดียวก็คือมีการรู้อารมณ์นะรู้อารมณ์ อารัมมณวิชานะนะลักขณังมีการรู้อารมณ์นั่นนะชื่อว่า จิต มันมีการรู้อารมณ์อยู่เสมอ มันจะรู้แบบไหนเดี๋ยวก็จะสาธยายให้สาธุชนได้สดับรับฟัง ที่จิตมันมีมากมายถึง89หรือ121นั้นก็เพราะว่าการรับอารมณ์ของจิตนั้นแต่ละอย่างมันก็เป็นไปตามอำนาจของมัน บางทีก็ชอบ บางทีก็ไม่ชอบ บางทีก็หลง ไอ้จิตชอบไม่ชอบจิตหลงนี่แหละมันก็เลย มีมากมาย เกิดขึ้นอย่างโลภะเนี่ย แปลว่าความโลภนะโลภะความโลภเนี่ยที่ชื่อว่าโลภะเนี่ยก็เพราะว่ามันมีตัวเหตุคือ โลภะเป็นมูล ท่านเรียกว่าโลภะมูลจิต โลภะมูลจิตเนี่ยมีถึง8ดวง8สภาวะ หรือที่เรียกว่าโลภะมันอยู่ในตระกูลของอกุศล โลภะเนี่ยมีถึง8ลักษณะ8อย่าง โทสะเนี่ยก็ว่าโดยการเกิดขึ้นมี2อย่าง โมหะเกิดขึ้นก็มี2โลภะ8โทสะ2โมหะ2 8 2 2ก็เป็น12เขาเรียกว่าอกุศลจิต อกุศลจิตจิตที่เป็นอกุศลหรือจิตที่ทำให้ใจเศร้าหมองเขาเรียกว่าอกุศลจิต อกุศลจิตนี้มันเกิดขึ้นในท่านผู้ใดแล้วมันทำให้จิตใจของบุคคลนั้นเศร้าหมอง ท่านพระอนุรุทธาจารย์ท่านจึงประมวลศัพท์ภาษาบาลีว่า อัฏฐทาโลภมูลานิโทสมูลานิจะทวิทา โมหมูลานิจะทเวติ ทวาทสากุศลาสิยุงนี่ก็แปลคำไทยให้ฟังนะ โลภมูลจิต8โทสมูลจิต2โมหมูลจิต2รวมจิต12ดวงนี้เป็นอกุศลจิต ถ้าเราจะแปลความหมายและคำว่าโลภมูลจิตหมายความว่าอย่างไร คือจิตที่เกิดขึ้นโดยมีโลภะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน มีความพอใจ มีความอยากได้เป็นประธานก็เรียกว่า โลภะเจตสิกเป็นตัวปรุงแต่ง โลภะมูลจิตนะเหมือนออฟฟิศนะตัวโลภะมูลเจตสิกนะโลภะเจตสิกเหมือนกับคนเข้าไปอาศัยออฟฟิศหรือเข้าไปอาศัยห้องในบ้านของเรา เป็นประธาน โลภมูลจิตนะ จิตที่มีความโลภเป็นประธานเป็นมูล ส่วนโทสะมูลจิตนั้นหมายความว่าจิตที่เกิดขึ้นโดยมีโทสะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน หมายความว่ามีความโกรธเป็นเจ้าเรือนเนี่ยคำว่าเป็นประธานโยมรู้จักไหม ความโกรธเห็นอะไรใจหงุดหงิดฟุดฟิต เขาเรียกว่าจิตใจไม่ตั้งมั่นคนมีความโกรธ เป็นเจ้าเรือน ส่วนโมหะมูลจิตนั้นหมายความว่าจิตที่เกิดขึ้นโดยมีความหลง มีโมหะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธานมันหลงอย่างไรอ้าวโยม มันหลงว่ากายเป็นเราหัวใครละโยมหัวเราใช่ไหมใช่นั่นโมหะละโยม ความหลง ความหลงความไม่รู้ตามความเป็นจริงไปยึดหัวว่าเป็นเรานั่น นี่แหละโมหะคือความหลงไม่ใช่ความหลงลืมนะถ้าความหลงลืมนะเป็นสัญญาอนิจจานะ คุณตาคุณยายถามลูกถามหลาน หนูชื่ออะไรโอ้ชื่อบุญช่วย ถามคนนั้นเสร็จกลับมาหันหน้ามันอ่ะหนูชื่ออะไรลืมอีกแล้วเนี่ย การลืมอย่างนี้เป็นสัญญาอนิจจานะ ส่วนโมหะนั้นมีความหลง ความหลงคือความไม่รู้น่ะ ไม่รู้กายว่าเป็นเรา ไปยึดร่างกายมือใครมือเราหัวใครหัวเราก้นใครก้นเราขาใครขาเรา เนี่ยมันไปยึดกายว่าเป็นเราเวลาจิตนึกคิดเวลาทานอาหารชอบใจแม่เรา ถูกใจเราจริงๆนะไปยึดความพอใจว่าเป็นเรา เวลาทานอาหารไม่ถูกปากก็บอกว่าแม่ ไม่ถูกใจเราเลย คำว่าโทสะมันเป็นนาม แต่เราไปยึดจิตโทสะว่าเป็นเรานี่โมหะนะอธิบายความหมายให้ฟัง ความหมายมันเกิดขึ้นการเห็นธรรมะก็คือมารู้ของจริงว่าอ๋อ สมัยเก่าเราเข้าใจผิดเราคิดว่ากายเป็นเรา สมัยเก่าเราเข้าใจผิดคิดว่าความพอใจเป็นเราอันที่จริงความพอใจนะมันเป็นโลภะมันเป็นนามเนี่ย พอเข้าใจเท่านั้นนะเขาเรียกว่าเข้าถึงธรรมเห็นธรรม นี่ความหมายของอกุศลจิตนะคือโลภะโทสะโมหะ มันมีมูลก็เพราะว่ามีเหตุเข้าไปอาศัยส่วนอกุศลจิตทั้งหมดเนี่ยทั้งโลภะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีเนี่ย มันเป็นอกุศลจิต อกุศลจิตเนี่ยคือจิตที่มีโทษ และให้ผลตรงกันข้ามกับกุศลจิต หรือเป็นจิตที่ประกอบกับเจตสิกที่เป็นอกุศล มันมีโทษเป็นยังไง กุศลเนี่ยทำไปแล้วใจผ่องใสไปทอดกฐินไปทอดผ้าป่าขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างถนน เหน็ดเหนื่อยกายแต่อิ่มใจ เวลาไปทำบุญถวายภัตตาหารเพลอย่างเนี้ย พระสงฆ์องค์เณรฉันแล้วอนุโมทนากถาปลื้มอกปลื้มใจแม้จะเหนื่อยแต่ก็หายเหนื่อย นี่กุศลจิต แต่อกุศลจิตไม่ใช่ ตั้งใจว่าจะไปทำธุรกิจการค้าการขายไปแล้วขาดทุนไปแล้วไม่ได้ ไปเรียกร้องประชาธิปไตยไม่ประสบผลสำเร็จ บริหารคณะรัฐมนตรี ไม่สามารถที่จะบริหารงานได้เพราะเรามีความหวัง นี่เห็นไหมโยม ความหวังนี่คือตัวโลภะนะ ถ้าเราตั้งความหวัง มันต้องทำอย่างนั้นมันต้องทำอย่างนี้แต่ถ้าเราทำไม่ได้สมหวังมันจะผิดหวัง เพราะเราตั้งความหวังไว้ คือเสียศูนย์นะเมื่อมันไม่ได้ตามศูนย์ที่เราตั้งเป้าหมายไว้มันก็เสียศูนย์ หรือสูญเสียใจของเราก็เป็นทุกข์อีกแล้วเห็นไหมการไม่รู้ตามความเป็นจริง นี่ความหมายของอกุศลจิตนะ เอาบัดนี้ก็มาขยายความคำว่าโลภะมูลจิต จิตที่มีโลภะเป็นเหตุเป็นประธาน มันมีทั้งหมด8ดวง การทำอกุศล ในโลภะมูลจิตเนี่ยญาติโยมมันมี จิตที่ประกอบด้วยความเห็นผิด4ดวงแล้วก็เป็นโลภะมูลจิตที่ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดอีก4ดวง โลภะมูลจิตที่ประกอบด้วยความเห็นผิดเนี่ยเขาเรียกว่าทิฏฐิคตะสัมปยุต แปลว่าประกอบด้วยความเห็นผิด4ดวง แล้วก็เป็นโลภะทิฏฐิคตะวิปยุตไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด4ดวง โลภะทิฏฐิคตะสัมปยุต4ดวงนี้ท่านบอกว่าอยากได้แต่ไม่ชอบธรรมท่านเรียกว่าอธรรมิยโลภะ อธรรมิยโลภะคือโลภะ อยากได้แต่โดยไม่ชอบธรรม ส่วน4ประเภทหลังที่ว่าไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดอยากได้แต่ต้องขนขวายไปซื้อไปแสวงหามาไม่ลักไม่ขโมยนั่นเขาเรียกว่าโลภะโดยชอบธรรม เราเห็นโลภะมูลจิตมี8ดวง เป็นสัมปยุตประกอบด้วยความเห็นผิด4ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด4โลภะที่ประกอบด้วยความเห็นผิดนั้น เป็นโสมนัสก็มีทำชั่ว พร้อมด้วยความยินดี ทำชั่วเพราะเคยชินเรียกว่าอุเบกขาความวางเฉย อย่างที่เราไป หาปูหาปลาเนี่ยไปหาปูหาปลาเนี่ย ถ้าเราเป็นชาวประมงนะก็ต้องไปหาปูหาปลา เมื่อได้ปลามามากดีใจไหมดีใจเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่โอ้ยไอ้หนูนี้ไอ้ลูกคนนี้มันหาปลาหมานเนี่ย <laughs> เห็นไหมญาติโยม ยินดีเมื่อได้ทำความชั่ว หาปลาได้มากโอ้ยลูกคนนี้มันขยันมันเก่งหาปลาได้มากลูกก็ดีใจนะนั่นนะอย่าไปดีใจว่าเป็นบุญนะนะ ประกอบด้วยความเห็นผิดได้ปลามามาก ได้ปลามามากปลามันก็มีชีวิต ว่าโดยกฎหมายบ้านเมืองไปลักไปขโมยของใครไหมไม่ได้ไปลักไปขโมย แต่ว่าการไปหาปูหาปลามันเป็นอาชีพที่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาไปเอาชีวิตเขา อาชีพนั้นว่าโดยกฎหมายบ้านเมืองโดยนิตินัยก็คือเป็นสัมมาชีพ แต่ว่าโดยศีลธรรมแล้วมันเป็นทุลาชีพเป็นอาชีพชั่ว เพราะไปอาศัยการเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย หาปลาได้มาก หาปูได้มากหากบได้มาก นี่เป็นโลภะประกอบด้วยความเห็นผิด ไปลักไปขโมย ถ้าได้ลักของใครได้ขโมยของใครได้นั่นแหละประกอบด้วยความเห็นผิดดีใจเมื่อได้ของตามที่เราต้องการ ทำคดีข่มขืน บุคคลที่ไม่สามารถต่อสู้ คือผิดศีลข้อกาเมนั่นแหละ ดีใจเมื่อได้ประพฤติผิดศีลล่วงเกินสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น นะนี่เขาเรียกว่าทำความชั่วด้วยความยินดีเขาเรียกว่าโสมนัสนะ ภาษาบาลีนะว่าโสมนัสสหคตัง จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความยินดีทำ นะเกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนเขาเรียกว่าอสังขาริก เกิดขึ้นโดยเป็นนิสัยนั่นเองถ้าเราจะตีสำนวนหน่อย และทิฏฐิคตสัมปยุตก็ประกอบด้วยความเห็นผิด ในบาลีพระธรรมบทว่าปาปัสสมิงละมติมโน ใจของเรามันยินดีในบาป และเห็นความชั่วเป็นความดีนะ ข้อนี้ ทำความชั่วอย่างโลภะโสมนัสประกอบด้วยความเห็นผิดเกิดขึ้นเองดีใจเมื่อได้ทำความชั่ว โลภะเกิดขึ้นเองยินดีไม่ได้ทำความชั่วก็แล้วโสมนัส เป็นอสังขาริกนะไม่ คือเกิดขึ้นเองเป็นนิสัยแล้วก็ คนคนนั้น มีความเห็นผิดเป็นเจ้าเรือนเรียกว่าประกอบด้วยทิฏฐิคตสัมปยุต ไม่ได้เกิดขึ้นคนเดียวตนเองทำความชั่วและยังไปชักชวนคนอื่นทำความชั่วด้วย อย่างเนี้ยไปชักชวนคนอื่นทำความชั่วเช่นยังไงเอ้ยเพื่อน แม่ไปหาปลาวังนี้ไปหาปลาครุ่งน้ำนี้มันได้ปลาเยอะ เพื่อนคนนี้ก็เราอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ ทำชั่วนะไม่ได้ทำบาปไปก็ดีไปหาตกปลา ไปหาปลาในแม่น้ำในคลอง คนที่สองเนี่ย จะไปหาปูหาปลาพอไปได้ปลามากเอามาขายเอามาต้มมาแกงกินดีใจ ดีใจเมื่อได้ทำความชั่วนี่คนสองประเภทนี้ คนแรกนะจิตยินดีเมื่อได้ทำความชั่วเกิดขึ้นเอง แต่คนประเภทที่สอง มีความชั่วในการทำชั่วแต่ว่าโดยอาศัยการชักชวนอย่างนี้เขาเรียกว่าสสังขาริก มีเหตุมีผลแม่ญาติโยมพูดได้จิตสองดวงโลภะโสมนัส ที่เป็นอสังขาริกกับสังขาริกมองดูเวลาหมดเวลาอีกแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคงจะต้องติดตามในตอนต่อไปนะ หมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการอภิธรรมนำสุขต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญ ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร